โอมปู่เจ้าเขาเขียวมีลูกคนเดียวชื่อนางกวักหญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายทักทุกทั่วหน้าโอมมาพลับพลาจะไปค้าเมืองแมนให้ได้แสนขนานทองนึกเงินให้ได้เงินมากองนึกทองให้ได้ทองมาเป็นหาบวันนี้ให้มีลาภสามเดือนกลับมาเรือนให้ได้เป็นเศรษฐีสามปีให้ได้ค้าตะเภาทองโอมปู่เจ้าเขาเขียว ยกให้แก่ลูกคนเดียวเป็นกรรมสิทธิ์ นี่คือมนต์นางกวักที่พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนิยมสวดต่อรูปเคารพอันเป็นเจ้าแม่โชคลาภทรัพย์สินซึ่งเป็นหญิงไทยที่มีรูปเคารพบำบวงบูชามากที่สุดจะเห็นมือขวายกกวักมือซ้ายประคองถุงเงินทองทรงรัดเกล้าพระนางทรงสบายและถุงไทยมีลายไทยประทับแท่นทองทั้งที่มีรูปเคารพบำบวงบูชามากที่สุดขนาดนี้ แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยไม่รู้จักประวัติความเป็นมาที่แท้จริงบ้างก็ไม่เชื่อบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงเป็นแค่คติความเชื่อซึ่งหากเป็นอย่างนี้เรื่องราวนี้จะถูกปิดบังไปตลอดยุคตลอดกาลตลอดสมัย แต่นับว่าคนไทยยังโชคดีที่เรื่องราวประวัติความเป็นมานี้ได้ถูกบันทึกและจารึกไว้ในกระเบื้องจานและโชคดียิ่งกว่านั้นเมื่อหลวงปู่อ่ำสามารถอ่านรวมทั้งอธิบายเนื้อความต่างๆนำมาถ่ายทอดเป็นความรู้ให้กับลูกหลานไทย ได้มีโอกาสรู้ความจริง หลวงปู่อ่ำกล่าวว่าเมืองแมนคนไทยแมนกับเมืองแผนคนแผนก็คืออันเดียวกันเปลี่ยนเพียงชื่อเท่านั้นเท่าที่เปลี่ยนนี้ก็ดีแล้วเพราะทำให้กำหนดกาลเวลาได้และชื่อยังอยู่ในคำไทยจึงเป็นหลักฐานว่ามีอยู่แล้วกับมีชื่อคำไทยอยู่มาถึงปัจจุบันและมีไปตลอดที่คนไทยไปมีอยู่ ในระยะการสมัยเมืองแผนคือหมื่นปีมาถึง แปดพัน ปีก่อนนั้นนับว่าไกลจากการนี้อยู่อาจจะเลือนลางมาจากยุคมิกสัญญีเปลี่ยนพุทธันดรที่สามเริ่มพุทธันดรที่สี่ในที่นี้ขอกล่าวว่าเมืองไทยนี้เจริญมาก่อนหมื่นปีเข้าระยะการคิดทำประดิษฐ์ต่างๆเมื่อก่อนหมื่นปีมาแล้วตอนนั้นยังคิดหนังสือไม่ได้จึงไม่มีการบันทึกหรือเขียนกันไว้เมื่อเข้าบันทึกหรือจารึกนั้นก็เมื่อ แปดพัน ปีมาแล้วจึงเรียงตามบันทึกแต่ใช้สำนวนปัจจุบันทั้งคำชื่อเมืองแมนนี้บัดนี้ไทยรู้จักกันว่าสวรรค์ชั้นฟ้า สมัยเมืองแมนเริ่มเจริญเมื่อ แปดพัน ปีที่แล้วคือก่อนพ.ศ. ห้าพันสามร้อยสี่สิบ ปีในการนั้นขุนอินครองเมืองแผนมีน้องสาวชื่อนางฟ้าอยู่เรือนทั้งคู่ไม่มีคู่ครองน้องสาวได้กล่าวชื่อนางกวัก หรือกวักทองมาซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของขุนเขาเขียวและนางขวัญทองมา กล่าวกันว่านางกวักทองมามีรูปร่างที่สวยสดงดงามมากขุนอินจึงทำตัวเป็นขอมไปเที่ยวจนได้พบนางกวักกับเพื่อนสาวอาบน้ำและเล่นน้ำริมบึงใหญ่ขุนอินจึงลงมุดน้ำไปโผล่จับตัวนางกวักได้เกิดรักกันนางกวักพาขุนอินไปอยู่ในถ้ำห้องของตัวเองเรื่องทราบไปถึงขุนเขาเขียวผู้เป็นพ่อจึงพาพรรคพวกตามมาจนพบกันในที่สุดต่างถือท่อนไม้เข้าต่อสู้กันเมื่อขุนเขาเขียวเสียท่าขุนอินเงื้อท่อนไม้จะฟาด นางกวักร้องห้ามว่าอย่าฆ่าพ่อขุนอินจึงยั้งไว้ครั้นขุนเขียวได้ท่าจึงเงื้อท่อนไม้จะฟาดบ้างนางกวักร้องว่าอย่าฆ่าผัวขุนเขาเขียวจึงยั้งมือไว้ร้องถามลูกว่ามึงได้ผัวแล้วหรือ นางกวักก้มหน้าและยอมรับทั้งขุนอินและนางกวักเข้าไปก้มไหว้ขุนเขาเขียวขุนเขาเขียวจึงรับเอาขุนอินเป็นลูกโดยตั้งชื่อให้ว่าขุนอินเขาเขียวโดยเอาชื่อของตัวเองต่อให้หมายความว่ายอมรับเป็นผู้สืบไปข้างหน้าขุนอินเขาเขียวจึงเรียกปีนั้นว่าปีอินหนึ่งถือเอาเป็นปฐมบทของการเริ่มต้นนับปีอินและเมื่อขุนอินเขาเขียวกับนางกวักทองมาได้กลับมายังเมืองแผนจึงได้ตั้งชื่อเมืองใหม่ว่าเมืองแมน ขุนอินเขาเขียวและนางกวักทองมามีลูกด้วยกันเป็นชายสิบสามคนหญิงเจ็ดคนลูกคนแรกชื่ออู่ทองนางกวักขอผัวเอาไปยกให้แก่ขุนเขาเขียวและขวัญทองมาเพื่อเป็นขุนส่วนลูกที่เหลืออีกสิบเก้าคนขุนอินเขาเขียวตั้งชื่อไว้แล้วเอามาตั้งเป็นชื่อเดือนปีจึงคงอยู่ว่าเดือนอ้ายปีชวดเดือนยี่ปีฉลูเดือนสามปีขานเดือนสี่ปีเถาะเดือนห้าปีมะโรงเดือนหกปีมะเสงเดือนเจ็ดปีมะเมียเดือนแปดปีมะแมเดือนเก้าปีวอกเดือนสิบปีละกาเดือนสิบเอ็ดปีจอมเดือนสิบสองปีกุล เดือนสิบเอ็ดนั้นท่านบันทึกไว้ว่าเป็นปีจอมแต่ในปัจจุบันนี้เพี้ยนมาเป็นปีจอ ส่วนลูกหญิงเจ็ดคนนั้นตั้งเป็นชื่อวันว่า หนึ่ง วันอา สอง วันอัน สาม วันอาง สี่ วันอุ่น ห้า วันเอื่อย หก วันอู่ เจ็ด วันอี เราจึงมีชื่อปีเดือนวันใช้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งวันอาก็หมายถึงวันอาทิตย์ในปัจจุบันนี้ วันอันหมายถึงวันจันทร์ วันอางหมายถึงวันอังคาร วันอุ่นหมายถึงวันพุธ วันเอื่อยหมายถึงวันพฤหัส วันอู่หมายถึงวันศุกร์ และวันอีหมายถึงวันเสาร์ หากท่านใดที่ติดตามรับชมคลิปมาโดยตลอด จะพบว่าคำจารึกในแผ่นกระเบื้องจาน ภายหลังพุทธกาลล่วงมาแล้ว เช่นสมัยพระเจ้าตะวันอธิราช ท่านก็บันทึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น โดยท่านจารึกไว้ในแผ่นกระเบื้องจานว่า ข้าขึ้นครองแทนท่านผู้พ่อ เมื่อครั้งพุทธกาล สองร้อยสี่สิบห้า ดินแดนนี้เกิดแล้วก่อนโน้น กู้ตรึกแล้ว เมืองทองมีมานานได้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปี แล้วถึงสลู สองร้อยสี่สิบแปด กู่ขึ้น ยี่สิบหก มาเลือกลูกศึกใหญ่น้อย เรือบก ชานรบ เสบียงเหลือ เมื่อเธอตะแก้ว เช้าเย็น ลุขึ้นเดือนอ้าย ปีขาน สองร้อยสี่สิบเก้า เบิกศึกใหญ่ไปทวาราวดี ได้แล้วพญาเมืองมุนแพ้ต้องตาย นอกจากนี้พระเจ้าตะวันอธิราชท่านยังจารึกบันทึกไว้ว่าท่านเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากขุนอินเขาเขียวโดยมีใจความ ดังต่อไปนี้ ตะวันอธิราชเจ้าสุวรรณภูมิเป็นผู้สืบขุนอินเขาเขียวผู้ลูกขุนแผนเมืองสวงผู้สร้างเมืองแผนเมืองอินเดิมเมืองขุนผู้สร้าง อ้ายขุนเขาเขียวอีนางเมืองชื่อขวัญทองมาลูกชื่อกวักทองมา ขุนอินเห็นนางในถ้ำลอบเข้าห้องขุนเขาเขียวรู้จับขุนอินขังกวักทองมาเข้าแก้ให้มาเมืองแผนขุนเขาเขียวตามลูกขุนอินสู้ขุนเขาเขียวยกเมืองอินให้กวักทองมาดีใจกันแล้ว ซึ่งนับได้ว่ากระเบื้องจานที่ถูกจารึกไว้โดยพระเจ้าตะวันอธิราชนั้นกล่าวยืนยันถึงบรรพบุรุษของท่านว่าท่านสืบเชื้อสายมาจากขุนอินเขาเขียวและนางกวักทองมา จากจุดนี้เป็นเครื่องยืนยันและแสดงให้เห็นว่า กระเบื้องจานที่ถูกบันทึกไว้เมื่อ หกพัน ปีก่อนโดยขอมฟ้าไทยขุนสือไทยและไทยงามซึ่งหลวงปู่อ่ำได้มาจากคูบัวราชบุรีนั้นมีเนื้อความถูกต้องตรงกันกับจารึกในกระเบื้องจานของพระเจ้าตะวันอธิราชซึ่งจารึกในกระเบื้องจานหลังพุทธกาลล่วงมาแล้วสองร้อยกว่าปีซึ่งนั่นหมายความว่ากษัตริย์ไทยในสมัยโบราณมีการบันทึกเรื่องราวต่างๆในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่ผ่านมา พระเจ้าตะวันอธิราชท่านจึงกล่าวว่าท่านสืบเชื้อสายมาจากขุนอินเขาเขียวและนางกวักทองมา ครั้นขุนอินเขาเขียวตายลงขุนห้ามโรงหรือหัวร่วงตั้งปีตายนั้นว่าสามร้อยห้าสิบเป็นหลักฐานนับกันมา กระทั่งปีอินได้ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขุนโลลายจึงเปลี่ยนเป็นปีโลหนึ่งและเปลี่ยนชื่อเมืองแมนเป็นเมืองทองชื่อเมืองแมนจึงหายไป สำหรับรูปปั้นขุนพระอินทร์เขาเขียวและนางกวักทองมาซึ่งหลวงปู่อ่ำได้มาจากที่เขาเขียวราชบุรีซึ่งทั้งขุนพระอินทร์เขาเขียวและนางกวักทองมาเป็นผู้ทำความเจริญไว้แก่ไทยเป็นอย่างมาก ไทยทั่วไปจึงยกขึ้นเป็นที่ระลึกถึงบวงสรวงกราบไหว้ขอให้ช่วยจนถึงกาลบัดนี้ในหมู่ชนชนบทชาวบ้านทั่วไปยังทำการกราบไหว้กันอยู่แต่ผู้รู้หรือนักรู้อดิศักดิ์ชนได้เปลี่ยนไปไหว้อย่างอื่นหมดแล้วสำหรับในภาคใต้คนไทยที่เป็นนักเพลงโนราและหนังยังมีเพลงไหว้ครูระบุถึงขุนอินนางกวักซึ่งถือว่าเป็นต้นไทยต้นบาต้นขอมต้นครูบาไทยแต่คำไหว้ก็ถูกเปลี่ยนไปแล้วเดิมคือไหว้ขุนพระอินทร์นางกวักในชั้นโสรสเปลี่ยนเป็นไหว้ท้าวอินทะในชั้นโสรสและจากคุณแรกต้นและแม่โพสพ เปลี่ยนเป็นไหว้พระปริทวีราชาหรือเจ้าที่ทุ่งนาพุ่มมาหาลาภหาชัยไหว้นางโภคภาวดี นบไหว้นางธรณีคงคาเป็นแม่ใหญ่แม่ซื้อเป็นแม่ธรณีแม่ย่าเป็นแม่คงคาแต่ถึงจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก็ยังได้เห็นเป็นหลักฐานอยู่ หลวงปู่อ่ำกล่าวต่อไปว่าเพลงขุนอินและขุนหญิงนางกวักได้เข้าไปเป็นเพลงโขนเล่นเรื่องรามเกียรติ์คนไทยก็เลยเลิกไหว้ครูไทยหันไปไหว้นารายณ์อิศวรพรหมอันเป็นของชมพูทวีปทั้งนี้เพราะแขกแท้ไม่มีชื่อว่าพระการไหว้ครูควรจะเป็นศิษย์ไหว้ครูผู้สอนวิชาให้แก่ตนแต่มีเครื่องตั้งในการไหว้ครูให้เคารพด้วยจึงพาให้เข้าใจว่าไหว้ผีและเหล่านั้นเป็นผีอะไรก็ไม่ทราบทำให้พวกครูเดือดร้อนเห็นว่าเลวเกินไปจึงคิดหาเทวดาเข้ามาปรับปรุงให้เป็นผีฟ้าจะได้มีศักดิ์มีสีโดยสมควร พวกโขนเล่นเรื่องรามเกียรติ์อยู่แล้วจึงเลิกไหว้ครูบาไทยหันไปไหว้นารายณ์อิศวรพรหมอันเป็นเทวดาแขก ทั้งที่ผู้ที่คิดสร้างระบบรำระบบเสียงร้องระบบเสียงเครื่องทำเพลงคือบาไทยขอมไทยครูบาไทย ก็พากันสูญหายไปหมด แม้การรำเพลงไหว้แบบไทยตั้งใบสีต้นใช้มือรำไหว้บังคมก้มไหว้แต่เวลานี้เปลี่ยนไปตามแบบอินเดียคือถาดใส่เครื่องเซ่นบูชาเอาธูปปักใช้มือช้อนขึ้นชูรำเพื่อถวายพระเป็นเจ้าเป็นเพราะไทยดูถูกกันเองอย่างนี้ของไทยก็ค่อยๆสูญหายไปหมดของแขกก็เลยได้เข้ามาแทนที่ไทยนักรู้ทั้งหลายจึงยกไปให้แขกทั้งหมดทั้งๆที่แขกไม่มีอยู่เลยก็ได้ไปแล้ว หลวงปู่อ่ำกล่าวต่อไปว่าเมืองแมนซึ่งเปลี่ยนชื่อมาจากเมืองแผนนั้นไม่แน่ว่าอยู่ตรงไหนเพราะกาลเวลานานมาถึง แปดพัน ปีนั้นดูระยะตามที่ขุนอินเดินทางไปมาก็ไม่แน่นักส่วนเมืองนางกวักคงอยู่ที่เขาเขียวเพราะชื่อขุนเขาเขียวยืนยันอยู่เมืองแมนอาจอยู่ส่วนใต้ลงมาตั้งแต่เมืองกาญลงมาเช่นขุนอู่ทองผู้สร้างกระเบื้องหนาก่อตึกอยู่ในป่าจึงตั้งชื่อว่าพงตึกอ้ายชวดและอ้ายจอมาอยู่ที่เทือกเขาภูเขาหลวงเหนือจึงตั้งชื่อว่าเขาอ้ายช่วยหรืออ้ายชวด และเขาอ้ายจอและส่วนที่เจ็ดมะเมียไปอยู่จึงตั้งชื่อว่าเจ็ดมะเมียคือเจ็ดเสมียนและที่ที่สิบสองกุลไปอยู่จึงตั้งชื่อว่าบ้านมะกุลส่วนที่ที่ห้ามะโรงไปอยู่จึงตั้งชื่อว่าหัวร่วงหรือห้วยโรง และที่ที่สิบระกาไปอยู่จึงตั้งชื่อว่าป่าไก่สำหรับที่คูบัวนั้นไปอยู่กันหลายคนสามขานไปอยู่จึงตั้งชื่อว่าสามขันและที่ที่หกมะเสงไปอยู่เป็นหมอจึงตั้งชื่อว่าบ้านหมอเสงและที่ที่เก้าวอกไปอยู่จึงตั้งชื่อว่านาวอกและส่วนที่สี่ถอไปอยู่จึงตั้งชื่อว่าถอหรือท่อคือปากท่อนั่นเอง ฉะนี้เมืองแมนอาจจะกว้างขวางและระยะการที่ยืนยาวมาถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีคงสร้างไว้หลายแห่งแต่ที่สืบต่อกันเรื่อยๆมาคงจะเป็นที่คูบัวอันเป็นถิ่นที่ขุนโลไลลงไว้ว่าสร้างเมืองทองที่ดอนตะโนด หลวงปู่อ่ำกล่าวว่าได้ฟังผู้ใหญ่สอนให้จำกันมามีคำระลึกเป็นมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์ประจำ เท่าที่พอจำได้ว่า โอมโอพ่อขุนพระอินทร์เขาเขียวทรงเรี่ยวแรงแผลงโผนแผ้วพร้อมแพร่วพันตาแจ่มกระจ่างขามขลังฉมวกแก้วห้ายอดกำจัดตลอดรอดร้ายละลานบารมีมีพระยอดมิ่งขวัญคู่พระศรีศักดิ์พระนางกวักทองมาขอทรงประทานล่ำทำไร่สวนนาข้าวกล้าค้าขายดีมีลาภผลทุกหนแห่งถิ่นที่ขอให้เจริญศรีมีลาภผลดลดาลฉลกโชคชนพระเดชฤทธิ์สิทธิศักดิ์อัครยศรสละลื่นชื่นใจชายหญิงทุกท่วนหน้าสารพัดผลรับทรัพย์สิน ขอพระอินทร์ช่วยลูกปลูกปั้นสารเจริญขอเชิญคุ้มครองป้องกันสรรพภัยทุกสถานการณ์เวลาทุกทิศานุทิศเป็นกรรมสิทธิ์แก่ลูกทุกเมื่อเทินและมีคำมนหรือคำขอเป็นประจำต่อท้ายว่าเจ้าประคุณคุณพระอินทร์ช่วยลูกด้วย สำหรับคำระลึกทั้งสองนี้ ทั้งของพ่อขุนพระอินทร์เขาเขียวในช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้และคำระลึกของพระนางกวักทองมาในช่วงตอนต้นคลิป หลวงปู่อ่ำกล่าวว่าเป็นมนต์ขลังที่ศักดิ์สิทธิ์มากดังนั้นผู้ที่ประสงค์จะนำไปใช้ก่อนสวดก็ให้ระลึกนึกถึงหลวงปู่อ่ำที่ท่านได้เมตตานำมาบอกสอนลูกหลานให้ได้รู้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอขอบคุณท่านที่มอบ Super Thanks ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านสวัสดีครับ